สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้จันทร์ที่ 25 ของเดือนสิงหา วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้สัญจรมาตำบลตรวจอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์เพื่อจะเข้าร่วมการประชุมสภาของอบต.ตำบลตรวจ เดี๋ยวเราตาม Kon Surin Tamdee เข้าไปด้านในห้องประชุมสภาครับเชิญเลยครับ ตาม Kon Surin Tamdee เข้าห้องประชุมสภาด้วยกันครับ
พร้อม นะคะ ค่ะก่อนที่จะเข้า สู่ระเบียบวาระ ขอเชิญ ทุกท่านลุกขึ้นยืนขอเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ค่ะขอบคุณค่ะเชิญทุกท่านนั่งลงได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ สมัยสามัญสมัยที่3ครั้งที่2ประจำปี 2568 วันที่ 25 สิงหาคม 2568 เวลา 09.00 น.ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ ขอเรียนเชิญท่านประธาน เปิดการประชุมแล้วก็ดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
เมื่อสมาชิก ผู้ทรงเกียรติ ครบองค์ประชุมแล้วกระผมขอเปิดการประชุมครับ เจ้าหน้าที่ ผู้เข้าร่วมประชุม ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมนะครับระเบียบวาระการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ สมัยสามัญสมัยที่1ครั้งที่2นะครับประจำปีพ.ศ. 2568 วันนี้วันที่ 25 นะครับเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2568 เริ่มประชุม เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจนะครับ ก็ไปที่ ระเบียบวาระที่1นะครับ เรื่อง ที่ประธานแจ้งให้ที่ ประชุมทราบนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารตลอดจนสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติและก็เจ้าหน้าที่และก็พี่น้อง ในเขตพื้นที่ตำบลตรวจประกอบไปด้วยฝ่ายปกครองนะครับ และก็ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีทำบุญร่วมมิตรของพี่น้องชาวตำบลตรวจนะครับเป็นยิ่งจากท่านปลัดอาวุโส นะครับท่านก็ให้เกียรติไปเป็นประธาน ในวันดังกล่าวในพิธีเปิดนะครับ ประเพณีทำบุญร่วมมิตรของพี่น้องชาวตำบลตรวจเราก็ขอบคุณทุกท่านทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ วันต่อไปนะครับก็ แจ้งเพื่อทราบก็ตรงกับวันที่ 30 เดือนสิงหาคม 2568 นะครับที่วัดป่าเจริญธรรมารามนะครับบ้านใหม่ไทยเจริญ นะครับในวันที่ 30 นะครับที่จะถึงนี้ไปร่วมกิจกรรมประเพณีทำบุญร่วมมิตรของเรานะครับ ที่วัดป่าเจริญธรรมารามนะครับบ้านใหม่ไทยเจริญนะครับแล้วก็ 13 กันยา 68 ก็วัดสิริมงคลบ้านโชคชัยแล้วก็วันที่ 20 กันยา 68 นะครับก็ที่พักสงฆ์ป่ายางเที่ยงสูงหมู่ที่ 2 นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายวันที่ 27 นะครับก็ เดือนกันยายน 2518 เช่นกันนะครับก็ที่วัดป่าบ้านตรวจหมู่ที่ 15 ก็ แจ้งในที่ประชุมเพื่อทราบนะครับ ไปที่ระเบียบวาระที่ 2 เลยนะครับเรื่อง รับรองรายงานการประชุมนะครับ การพิจารณารับรองรายงานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจนะครับสมัยสามัญ 8 เมื่อวันที่ 15 เดือนสิงหาคมนะครับพ.ศ. 2568 เชิญ ประธานคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมครับ
ที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายบุญเลี้ยงบุญสอนสมาชิก หมู่ที่ 14 บันทึกข้อความส่วนราชการ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ เรื่อง ผลการตรวจรายงานการประชุมสภา สมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 1/2568 เรียนประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ บัดนี้คณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ ได้ตรวจรายงานการประชุมแล้ว ผลปรากฏว่า ไม่มีข้อความแก้ไขใดๆทั้งสิ้น คณะกรรมการยืนยันบันทึกเดิม จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ ลงนางบัวทองช่องงามครับ